รุ่นใหญ่เขามือด้วนเข้าใจปะรุ่นใหญ่ไม่ต้องลงมือเองหรอก ให้เป็นหน้าที่ของเด็ก
โอเคที่หลังห้ามมีคำว่าปล่อยกูนะ
ๆไม่มีอยู่แล้ว
เอางี้เอางี้เอางี้
ปล่อยกูปล่อยกูนี่มันคำใครไว้บ๊อบ
แล้วเขา
คำมึงไม่ใช่เหรอ
ปล่อยกู
ไอ้
ไอ้
ปล่อยกู
ก็กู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 เป็นไง
เหี้ย
กูไม่กูมีอยู่แล้วไงอุ้ย
แล้วเราจะเอาให้มันมาคุยกับพวกเราอย่างไง
นี่ไงมึง
เรียกไงพี่
ก็เดี๋ยวเรียกมาหน้าบ้านเนี่ย
เรียกดิ
เราเรียกเลยเหรอเดี๋ยวคนอื่นก็เดี๋ยวก็โดนคนอื่นแซะอีกไอ้เหี้ยกูว่าไปตามหาเรียกเองตัวดีกว่า
เออ แล้วมันเป็นเหี้ยอะไรก็เอาแม่งดีใครแซะอ่ะไม่สนด้วยไอ้สัตว์
เย็ด
รุ่นใหญ่รุ่นโตเหี้ยอะไรก็มาเหอะกูไม่แคร์ด้วย
แต่รุ่นใหญ่เขาไม่ลงมือกันเองนะ
เออ
เราเรียกเราไม่ได้เรียกเขามาโอ้พี่กูอีกแล้วพี่กู
โอ้
กูอีกแล้วเฮีย
นดีกว่า
เย็ด
ดูดิรถเขาดีกว่าเยอะเลยยังไม่จูนเนี่ย
ไอ้กูนทำไรอะกูน
พี่กูแม่งติดจริงแบบติดแบบหนักอะ
โลโล
อืมอะไรอ่ะ อืมอันนี้อะไรอ่ะเพื่อน
ทรงหนีอะทรงหนีอะไปเถอะไป
อืม เหมือนเด็กเอ๋อปะ วิทย์เรียกไปเลย
นีออนล่อเมียเพื่อนชื่อทวิต
ใครบ้างนะแก๊งอะไรบ้างนะ
ไลเกอร์
บอกดีแก๊งสูตรครีมที่มาขอใส่ใช้
อ
สีสูตรอะไรเงี้ย
ดูดิไฟบ้านสวยกว่าเดิมอะไฟบ้านก็สวย
โอ้ย
มีเห็นไฟบ้านตอนคืนยัง ดูดิ
เห็นแล้ว มันจะแบบเงินเงินหน่อยอะสีออกสีเงินเงินอะ
ดูแบบละมุนตาเหมือนบ้านโอซีกู
ไม่มันต้องพิมพ์ว่าอะไรวะเพื่อน ไอ้บ๊อบมีแก๊งอะไรบ้างวะเราพิมพ์เรียกเลยเรียกชื่อแก๊งมาเลยดีกว่า
อืม
มีแก๊งอะไรบ้างนะ แก๊งอะไรบ้างนะ
เดี๋ยวดูแป๊บ
มันแก๊งอะไรบ้างวะ
มึงเอาไงมึงเรียกมาแก๊งเดียวเดี๋ยวมันก็รู้แล้ว เรียกไอ้นั่นมาอวารอนอะ ว่ามาไหมไม่ทราบเลยครับ ไม่ทราบอะครับผมไม่ทราบนะว่าบอลมาหรือเปล่า น่าจะมานะครับรอใครที่รอดูผมก็ดูผมไปก่อนก็ได้ครับ
กูโทรหาเจ้าดินทีเดียว
อ่ะไปโทรไป
มากัน
โทรหาคุณดิน
กัน เช้านี้มา
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลคุณดินมาหน้าบ้านหน่อยได้ไหมครับหน้าบ้านผม
ใส่สูตรใส่สูตรมาด้วยนะใส่สูตรมาด้วย
ได้ยินผมปะ ใส่สูตรมาหน้าบ้านผมหน่อยได้ไหมครับ ครับผม โอเคครับ
ดินไหนไลเกอร์เหรอ
เออ
เอ้าทำไมเขาไม่ใส่สูทสีครีมเหรอ
ใช่เขาขอบอสแล้วอันเนี้ยคือบอสโอเคแล้วนะสำหรับเลเกอร์อะ
เยส
ไลเกอร์อะเลเฮียอะไรวะแก๊งอะไรนะ ไลเกอร์ไอเฮียพูดยากชิบหาย
ไลเกอร์ อ๋อแก๊งนี้ที่จะเป็นรุ่นใหญ่ในอนาคตใช่ไหม
ถูกแต่กูดูทรงและเอเลสอะ
เยส กูดูทรงละกูคิดว่าน่าจะมีคนได้นะสีครีม
เอเลสน่าจะเป็นรุ่นใหญ่แก๊งหนึ่งในอนาคต
คือแก๊งที่เหรอ
แม่งแบบ แก๊งมีไฟอะแก๊งสีฟ้าอะ ก็เพราะว่าเธอนั้นมันขี้โตขี้โต
คนใส่สีครีมเยอะจังวะ
คนใส่
เยอะสามสี่แก๊งเลยเฮีย
เยอะสามแก๊งอ่ะมันหาสีที่ไม่
คือมันเห็นแบบสีแบบโทนสีขาวแบบเราน่าจะติ่มสุดแล้วไงก็เลยใส่สีครีมขาวๆดีกว่าอะไรเงี้ย
นี่ไง อุ้ยเฮียมึงพูดซะแก๊งดูติบเลยเฮีย
ไม่ใช่ไงก็แบบในสายตาคนในประเทศไงแบบ
ไอ้เฮียแล้วสีแดงสีน้ำเงินนี่มันไม่กล้าใส่มันกล้าใส่สีออกโทนขาวสีฟ้าสีออกน้ำเงินบานเย็นน้ำเงินแบบทะเลทะเลอย่างงี้มันไม่กล้าใส่มันไม่ใส่วะมันใส่สีออกขาววะ
เด็กใหม่อะ ไม่เขาก็คิดไงแบบโอ้ยไอ้ลักกี้แม่งติ่มไม่เฮียใส่ใส่เถอะโทนเดียวกับมันมันก็ไม่กล้าทำเฮียอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 มึงพูดก็ถูก
แม่งติ่มจริงลักกี้อะไรเงี้ย ใส่ดีกว่าสีครีมขาว
เติมน้ำมันให้หน่อยดิมาม่า
ไม่มี
แล้วอ่ะเบิดแล้วอ่ะ
ไปกันอื่นดิไป
ๆเย้ยแม่งมองระโบจัดเลยบ๊อบเพื่อน
สวัสดีน้อง
คือมองโบทจังวะไอ้เหี้ย
แม่งมองระโบจัดเลย ไอ้หายแม่งมองระโบจัดอะพวก
เติมน้ำมันก่อน
เออวองกูโบเกิน วองกูโบตั้งแต่ MV ละอันเนี้ย
ฮะ
เอ้ยไม่ใช่คนละเรื่อง ค่ายังไงต้องการเท่าไหร่
อะไรวะคืออะไร
เปล่าอันนี้ขายของดูผิดแชท
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
เขาบอกว่าค่าบอสคุณมีใจให้เล็มเล็ม
กูดูเขาจะให้เงินเฉย
เขาบอกว่าบอสมีใจให้เล็มเล็มไหมบ๊อบ
ยายแก่นะเขาเพี้ยนนะเปล่าวะไอ้เหี้ย้
โอ ยโคตรแรงอ่ะได้ยินเสียใจร้องไห้นะ
แอบชอบบอสกูแล้วก็บอกว่าบอสกูแอบชอบ
ตีเสาร์อาทิตย์เลยไหมล่ะ
ไม่ตีหรอก
โอเคเอาไป
เขาคงจะวิ่งเอาหัวมามอบบอสอ่ะกูดูละ
เยส
ไอเด่นดีเพื่อน
เขาแอบชอบบอสอยู่
ยังไม่เข็ดไงไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ย
ไอ้แก่มาแล้ว
ไอ้หงอกไม่อยู่เมื่อคืนน่ะไอ้เหี้ย
ทำไมวะ มันทำอะไรกัน
บ้านแตกเลยอ่ะเจอคีราไปอ่ะ
ใช่เหรอไอ้ล้ามึงเอา
เอออะไรอ่ะ
คีราแม่งพูดอะ
อีกแล้วไง ไอ้ล้าหาพูด
ไอ้ร้านเล่นไอ้ร้านเล่นใหญ่จัดอ่ะ
อีกแล้วด้วย ใช่เหรอ
รออะไรอ่ะ
อะไรอะ <laughs> งอมอะ
<laughs> งอมกันงอมกันหมดอ่ะ
และตอนนี้เป็นไงมั่งเคลียร์ยัง
ไม่ได้เคลียร์แล้วมั้ง
ไม่รู้อะ
ไอ้ล้าอย่าไปหาพูดมั่วซั่วเด้อ
ค้าเพื่อนเห็น นายซีนายซีทำไม
เออเออเออทำไม นี่ก็ถูกของมันนะเนี่ยว่าไม่ได้นะเว้ยเข้ามาอย่างวะไออวารอนใครมีเบอร์ติดต่อนัว
พูดที่อะไร ไม่มีเนี่ย
ลุงเด่นขายยาลุงเด่น
อะไรอ่ะ ผิดกฎการปล้นโว้ว โว้วสามหน่อ โว้วโว้วโว้ว เขาบอกว่า คุณเลมเลมแอบชอบบอสชักนมกูบอก เขาบอกว่าจริง แต่เขาบอกว่าอะไรอ่ะ บอสเราแอบบอสเรามีใจก่อนคืออะไรอ่ะ แสดงว่าเขาชอบบอสเราจริง
ไอ้เหี้ยเอาเด็กป.2มาดูก็ดูออกกูบอกให้
ถูก
และพัทยาซิตี้นี่แหละบ้านเกิดกู เคไม่เรียนไม่เคไม่เรียนไม่เจอไม่เจอไม่เกิดดู
มันจะมากันไหมวะไอ้งอก
มาเลยวะ
หน้าบ้านเราอ่ะ
มาดิมากูเรียกมาแก๊งเดียวนะ
มึงโทรมาเลยเออเดี๋ยวก็ให้มันติดต่อกันเอง
เรียกมาแก๊งเดียว หืม
เมื่อกี้บนก็เลลิปเปอร์มาปล้น
ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีโทรศัพท์
ปล้นอะไร
1030
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า
ปล้นไปหมดตัว
เลนหรือเปล่า
ปล้นได้ไงอ่ะ
โทรศัพท์
อยู่ไปถามมาแล้ว
ไม่ใน story ในกรอบมันเอาออกมาเป็น story ไม่ได้นี่
อ๋อเออใช่บนเกาะมันปล้นไม่เป็นไรนึกว่าเกาะข้างบนท้องฟ้า
อ่ะ
เห็นบ้าบอกแล้ว
งั้นผมไปซื้อเรื่องได้ไหมแบบหาไล่ปล้นพวกมันอ่ะ
ได้แล้วแต่
อืม ส่วนตัว
เฮ้ยอย่าไปหาทำเลยมันบนเกาะนั้นใครจะตีก็ได้อ่ะ
แต่ก่อนนั้นเขาคือเขาใส่สูตรมารอหรือไง
เขาใส่สูทมาหรอ เขาไม่ได้ใส่เขาไม่ได้ใส่
เอองั้นก็มันมี story ไม่ได้ปล่อยไปเลยปล่อยผ่านไป
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยเพราะวันนั้นเราจะแทง
ได้แต่ทำใจ
มึงไปเกาะมึงต้องระวังตัวไปแค่นั้นเลย
ใครก็ได้อะ ใช่ อย่าไปหาไปแค้นอะไรบนเกาะนั้นอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้หรอก
เราต้องแยกให้ได้
จะ ขอโทรศัพท์หน่อย1030
อะไรอ่ะเอ้า เออดีว่ะ
และพัทยาซิตี้นี่แหละบ้านเกิดกู
จริงเหรอ
แต่รู้ชีวิตที่เลียวไม่เลียวฉันมันนั้นไปเสิร์ชดูตะปะตึกตึกตู
เจ๊ยบพาไปกดยาโรงพยาบาลหน่อยดิ
ได้พี่ไปสักด้วย
<laughs> ใครมานั่งตัดเล็บพี่อะไรตรงนี้วะ พี่เองอะครับน้อง พี่ไม่ชอบเล็บยาวอะมันจกไม่มัน
เมื่อกูขายยาวันเดียวหมดไปบ๊อบ120 ขวด
แป๊บเดียว
หาคนไปช่วยขายไง
ไม่มีคนช่วยเลย
จะไปขายตอนไหน
ตี 5ตอนเช้า งงเหมือนกันไม่มีใครช่วยเลย
เอ่ม ไปนอน
จกข้าวเหนียวไงครับเมื่อติดซอกเล็บทำไมหรอคิดไปถึงไหนอะ
อันนี้กูรออะไรเนี่ย
ไฟซ้ายฝาเอ้ยซ้ายขวาโคตรสวยอ่ะ
ไอ้สวา
ใครปรับภาพสวยมาก
ใครมาตัดเล็บตรงนี้วะไอ้เหี้ย คนเขาจะดู story